สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาแนะนำวิธีการปูลูกไม้นะคะ ก็ก็คือไม่ได้เป็นงานใหม่นะ แต่เป็นงานที่อ้อยตัดไปแล้วสามปีค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้เขามาเขาบอกว่าเออว่ามันคับไง คือเขาจะให้ปล่อยช่วงหน้าท้องออกค่ะ เนี่ยให้ปล่อยช่วงหน้าท้องออกนะคะ อ้อยก็เลยว่าเออว่าเสื้อตัวนี้มันน่าสนใจดี เดี๋ยวถ่ายคลิปเพื่อนๆดูดีกว่า ก็อย่างที่เห็นว่าเสื้อลูกไม้มันเป็นลูกไม้อย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าการปูเนานะคะแล้วเส้นคัดแบบนี้เขาเรียกว่าเส้นคัดอกค่ะเนี่ยเห็นปะมันจะคัดแบบมามาตรงวงแขนเนี่ย อย่างเงี้ยก็คือเวลาเราวางเชิงหรืออะไรเห็นปะมันจะต้องตกร่องอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยตกร่องอย่างเงี้ยมันถึงจะแล้วข้างในมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะอ่ะเวลาเราเราเราวางเชิงลูกไม้อ่ะมันจะต้องให้ตกร่องอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าถ้าไม่ตกอ่ะเราก็ให้มันตกแบบเวลาต่อกันนะให้มันต่อยังไงก็ได้ให้มันตกเป็นช่อเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ว่าอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งตกตรงตรงเว้าอย่างนี้อีกข้างหนึ่งตกสูงเงี้ยเวลามามาเย็บล็อกกันมันก็จะไม่ตรงไงคะเนี่ยมันก็จะไม่ตรงมันก็จะอย่างนี้ค่ะมันก็จะเยื้องๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเยื้องๆอย่างเงี้ยเออมันไม่ได้นะคะก็ตัวนี้เอออย่างที่บอกว่ามันน่าสนใจเพราะว่า มันเป็นแบบเสื้อที่ข้างหน้าตรงแต่ว่าข้างหลังอ่ะจะออกจะออกแบบว่านี่มันจะมันจะมันจะยาวกว่าค่ะนี่ แล้วทุกคนก็คงแปลกใจว่าเออระวางเชิงได้ยังไงเห็นปะเนี่ยเชิงข้างหลังนะคะเห็นปะมันจะโค้งมันจะโค้งเหมือนกับหางปลานิดๆอ่ะเหมือนเหมือนกระโปรงอ่ะเห็นนะเนี่ยเขาจะวางเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า เนี่ยมันเป็นเส้นคัดค่ะเนี่ยคัดนะคะเนี่ยคัดอย่างเงี้ย คัดเนี่ยคัดอกอ่ะแต่มันเป็นข้างหลังนะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเวลาเราต่อเนี่ยอ้อยก็จะต่อให้มันตรงเลยค่ะเห็นปะเนี่ยตรงเชิงอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ย ก็อันนี้มันจะปูผ้า มันจะปูปูผ้าอะไรนะผ้าซาตินแหละแล้วหนึ่งชั้นนะคะเนี่ยการปูเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูข้างในนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเสื้อตัวนี้มันเป็นแบบคอตั้งคอตั้งแบบโป่งนะ แล้วมันก็จะเป็นแบบโป่งบ่าหน้าด้วยเห็นนะอ่ะเดี๋ยวอ้อยจะกลับด้านในให้ดูนะคะวิธีการทำนะ เอาดูวิธีการตัดก่อนละกันว่าว่าเวลาที่ชายมันโค้งอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าเราวางลายไปอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยวางลายไปอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าเราวางให้มันตกช่อมันอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันไม่ตรงล็อกเราสามารถขีดแต่งมันได้ว่าเออว่าไอ้ช่วงรอยต่อเนี่ยให้มันตกแบบอย่างเงี้ยเพราะว่าการที่มันตกเว้าอย่างเงี้ยเวลาเรามาเย็บเก็บริมอ่ะมันจะง่าย เนี่ยให้ดู pattern นะคะ pattern นี่อ้อยงัด pattern มาแต่ไม่ได้รีดนะให้รู้ว่าประมาณนี้ค่ะเวลาถ้าเกิดว่าใครต้องการชายโค้งไม่ว่าจะเป็นหน้าจะจะเป็นหลังมันทำได้นะคะ นี่ค่ะเนี่ยชิ้นหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเห็นนะเนี่ยเวลาเราวางอ่ะเราก็วางสุดมาเลยค่ะ วางสุดมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะนะเนี่ยวางอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยวางสุดมันก็จะตกช่อของมันเนี้ยค่ะเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่า pattern ของใครอ่ะมันมันมันไม่ตรงเห็นปะมันไม่ตรงช่อเราสามารถขีดแต่งตรงนี้ได้ค่ะเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นแบบขีดแบบชายแบบ ชายแบบเด้งๆออกหน่อยอ่ะเพื่อให้มองดูมีเอวอะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยขีดอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย pattern มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยตัวเนี้ยของตัวนี้เห็นปะมันจะมองดูโค้งๆเงี้ยค่ะ แล้วเวลาเราตัดเนี่ยเรารู้ว่าเออตรงเนี้ยมันตกล็อกตรงนี้นะเวลาเราวางเราวางมันชิ้นข้างเราก็ทำเงี้ยค่ะ นี่นะก็วางเนี่ย วางลูกไม้มันก็จะเป็นเอาลูกไม้เป็นเกณฑ์นะคะเนี่ยเราก็ไอ้นี่ไป เนี่ยค่ะ เนี่ยมันก็จะโค้งของมันไปได้เห็นปะเนี่ย เพราะว่าเวลาเราวาดชายโค้งอ่ะเราก็ต้องดูเชิงด้วยนะว่าเออว่าโชงอ่ะเชิงอ่ะมันโค้งมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ดูแล้วเวลาเราวางเราก็วางให้มันไปตามโค้งมันค่ะมันก็จะได้เป็นข้างหลังย้อยๆหน่อยแล้วก็ข้างข้างข้างมันก็จะตรงกับชิ้นหน้านะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะสร้าง pattern ให้ดูค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะเนี่ยเป็นชายอย่างเงี้ยเวลาใส่แล้วสำหรับคนตัวใหญ่ไงว่ามันจะมองดูมีสะโพกอ่ะเออเพราะว่าคือตัวนี้เขาอกเท่าไหร่อ่ะอกเสร็จแล้วหกสิบสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดแล้วนะ เอวสี่สิบสามอ่ะ สะโพกนี่อ้อยทำเสร็จแล้วมันประมาณสี่สิบแปด สี่สิบเก้าค่ะแบบให้มันเด้งออกไง อ่านี่เราดูเราดูวิธีการวางแล้วนะคะและทีนี้เราก็จะมาดูว่าพอเราวางเสร็จปุ๊บเราก็จะดูว่าเออไอเชิงตรงเนี้ยนะมันสวยเห็นปะเนี่ยการที่เราปูการที่เราจะปูเนาแล้วมันเอาเอาผ้าพื้นอะลงมาข้างล่างเลยอย่างสมมติเลยมาตรงหยักเลยใช่ปะมันมองดูไม่สวยเพราะว่ามันจะมองดูทึบมากเกินไปเพราะว่าเราไม่ได้โชว์ความโปร่งของลายเห็นปะเราไม่ได้โชว์ความโปร่งของมันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเออ เราต้องการให้โปร่งแค่ตรงนี้นะเราก็ เราก็ติ๊กมันค่ะเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะเราก็ดูว่าชายจากตรงเนี้ย มันวัดขึ้นมาเท่าไหร่อย่างตัวเนี้ยวัดขึ้นมาประมาณสองนิ้วกว่า นี่ แล้วเราก็ติ๊กมันไว้ที่ที่ pattern ค่ะหลังเราเราไปตัดน่ะผ้าพื้นน่ะที่เราจะปูเนาเนี่ยเราก็ตัดเส้นบนนะคะ นี่ ตัดเส้นบนนี่นะ ว่าเวลาเย็บออกมาแล้วให้มันอยู่เส้นนี้แล้วเราก็มาปูเนาอย่างนี้ค่ะอ่าเดี๋ยวอ้อยกลับให้ดูนะคะ กลับให้ดูนะนี่คือด้านในค่ะอันนี้ตัวนี้เรียบร้อยมากเพราะเย็บมีซับในด้วยค่ะ นี่สามปีแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าโอ้ยฉันอ้วนขึ้นนะ แก้ได้ไหมเนี่ยบอกได้เลยจ้าเนี่ยงานแก้มันมีตะเข็บให้เห็นไหมเนี่ยยังได้ได้อีกแบบว่าประมาณสี่นิ้วเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมีตะเข็บอยู่เนี่ยค่ะเนี่ย ตั้งแต่ตัดไปก็เพิ่งจะแก้เนี่ยคือไม่ได้เอาอกออกไม่ได้อะไรเอาแค่หน้าท้องไงเนี่ยการที่เราตัดงานแก้เนี่ยมันจะมีข้อดีตรงนี้แหละที่ว่าเราสามารถแบบมีตะเข็บเผื่อได้ไงแต่ถ้าเราไปซื้ออ่ะเขาไม่มีเผื่ออย่างนี้หรอกค่ะ อ่ะทีนี้เราจะมากล่าวถึงนี้กันต่อนะนี่ซับใน เนี่ยของตัวนอกค่ะเนี่ยก็เหมือนกันนะคะนี่เห็นป่ะอย่างที่บอกอะ ว่าเราวาง ตัดตัดตัดผ้าน่ะตัดผ้าตัวน่ะเราหักหักเชิงลูกไม้ขึ้นมาน่ะเราต้องการเราต้องการเว้านี้แล้วก็วัดขึ้นมาแล้วเราก็หักที่ pattern แล้วเราก็ปูเนาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าปูเนานะคะเนี่ยปูเนาของใครของมันเห็นนะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยปูเนาของใครของมันเนี่ยแล้วก็มาเย็บตะเข็บข้างพร้อมกันเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าเย็บติดกัน เนี่ยค่ะแล้วเวลาผ้าลูกไม้พวกเนี้ยเราไม่ต้องไปโพ้งมันมันในนี่นะเพราะว่ามันโพ้งไม่ได้หรอกมันส่วนมากอ่ะไอ้เข็มจักรอ่ะมันชอบแบบ มันชอบแบบหักไงอ้อยก็จะโพ้งแต่ผ้าตัวมันเห็นปะแต่ผ้าลูกไม้เนี่ยไม่โพ้งนะเนี่ย เวลาเราโพ้งเราโพ้งแต่ผ้าเราโพ้งแต่ผ้าค่ะ ผ้าลูกไม้ไม่ต้องโพ้งนะเนี่ยพวกนี้ก็เหมือนกันนะอ้อยไม่โพ้งไม่โพ้งเลยนะปล่อยเลยค่ะเพราะว่าพวกนี้มันไม่ลุ่ยหรอกลูกไม้อย่างเงี้ย อ่ะทีนี้ หลังจากที่เราทำเนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยทำอย่างเงี้ยเหมือนกันนะเนี่ยปูเนาให้เรียบร้อย แล้วก็เย็บติดกันก่อนชิ้นนอกอะนะลูกไม้กับผ้าเนี่ยผ้าซาตินเนี่ย หลังจากนั้นเวลาเราเย็บซับในมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะนี่เราก็เย็บซับในแบบว่าหันมาประกบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหันประกบเงี้ยเอาด้านผิดชนกันแล้วเวลาตะเข็บเนี้ยมันจะอยู่เรียบร้อยเห็นนะ มันจะอยู่เรียบร้อยหักทรงหักซิปเรียบร้อยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเออมันทำยุ่งยากเงี้ยก็สามารถมีสาบแค่ตรงนี้ก็พอนะ ตรงนี้เราก็ปล่อยมันไปเหมือนกับที่ที่อ้อยเคยถ่ายคลิปให้ดูอ่ะคือที่อ้อยเคยถ่ายคลิปให้ดูอ่ะ ไม่ไม่มีซับในไงแต่ตัวนี้มันมีไงนี่ก็จะเป็นเงี้ยค่ะ นี่ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครไม่เอาซับในอย่างเงี้ยเราก็ใช้สาบหลบอย่างเงี้ยค่ะปูเนาเสร็จแล้วนะ เราก็หลบมันค่ะนี่อย่างเงี้ย แล้วเวลาปูเนาน่ะเวลาเราสอยอ่ะ ไอ้เวลาเราพับเนี่ยเขาเรียกว่าปูเนาแบบว่าให้มันลอยได้เพราะว่าการที่เราปูเนาแล้วไปติดมันเลยไปเย็บติดมันอ่ะ มันจะมันจะตึงจะรั้งค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยให้มันไปตามสบายนะ นี่แล้วพวกปุ้นวงแขนหรืออะไรก็ต้องใช้ผ้าปุ้นนะคะเพราะว่าเราโพ้งมันไม่ได้หรอกมันหนาไงนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่ตะเข็บก็จะแก้เดี๋ยวอ้อยก็จะแก้ตรงนี้นะคะแก้แค่หน้าท้องออกประมาณ ข้างละนิ้วอ่ะ ก็ก็จับหนึ่งนิ้วก็ก็จับครึ่งนิ้วคู่แล้วก็ตีนี้ไป นี่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้เห็นนะสวยเนี่ยเป็นแบบว่าเนี่ยปูเนาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยพวกแล้วหลังจากที่ปูเนาเสร็จปุ๊บเห็นปะแล้วเวลาตะเข็บข้างอ้อยจะเข้าพร้อมกันเพราะว่าไม่ต้องมาเข้าแบบประกบหันแบบหันทั้งตัวเราไม่ต้องประกบทั้งตัวเหมือนเสื้อซับในพวกสูทอะไรหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราจะแก้ยากอย่างเงี้ยเราแก้ง่ายค่ะเพราะอ้อยก็ใช้เทคนิคเนี้ยแหละจากงานที่อ้อยตัดให้ให้ร้านเช่าชุดน่ะเพราะร้านเช่าชุดน่ะเขาจะต้องทำอย่างเงี้ยค่ะเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะแล้วเวลาเข้าข้างเขาจะเข้าเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมาคือหลังจากที่เราเย็บซับในใช่ไหมตัวนี้ก็เย็บเรียบร้อยแล้วเราก็เนาข้างของใครของมัน แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเนาข้างติดกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จับเย็บพร้อมกันค่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะเราก็จะได้ตะเข็บเดียวค่ะเวลาเราแก้เราก็เหมือนแก้ได้ทั้งซับในได้ทั้งตัวนอกเลย มันก็จะได้อย่างนี้นะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเนี่ยแพทเทิร์นก็ก็ให้ดูแล้วนะว่าการวางอย่างเงี้ยว่าการจัดช่อจัดอะไรลูกไม้นี่ก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกอะอย่างกระโปรงเขาก็เหมือนกันเนี่ยเห็นปะเนี่ยกระโปรงอ้อยก็ทำสไตล์เดียวกับ กับเสื้อแหละเห็นปะมันก็จะแยกอย่างเงี้ยค่ะ นี่กระโปรงก็จะแยกแต่กระโปรงเขาไม่ได้เอามาแก้เพราะว่ากระโปรงเขาไม่ได้ที่นี่ไงเอวเขายังได้อยู่ นี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยกระโปรงเนี่ยข้างหลังอ้อยก็วางอย่างนี้เลยนะคะเหมือนที่วางที่อ้อยพูดถึงลูกไม้ตัวเสื้อแหละเพราะว่าตัวนี้เขาตัดแบบงานแต่งลูกสาวไงเขาก็เลยตัดลูกไม้ทั้งชุดเลยอ่ะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยสวยเวลาเขาใส่ออกมาแล้วมันเป็นแบบเออมันเป็นลูกไม้แล้วมันเชิงมันเล่นทั้งหมดเลยไงแต่ข้างหลังก็เห็นเชิงหมดเลย ตัวกระโปรงก็เห็นเชิงหมดเลยก็สวยค่ะข้างหน้ามันก็จะเป็นแบบว่าตรงๆข้างหน้าแพทเทิร์นเนี่ยเห็นไหมนี่ก็จะเป็นตรงๆ เป็นตรงๆอย่างเงี้ยค่ะนะเป็นชิ้นเดียวเวลาเราทบอ่ะเนี่ยเราก็จะแยกให้นิดนึงแยกให้มันออกห่างปลานิดๆหน่อยแต่ก็เนี่ยเวลาข้างเนี่ยเราก็มาต่อเนี่ยให้มันอยู่ตรงกันเห็นปะ นี่ค่ะมันก็จะตรงกันเห็นปะเนี่ยข้างอ่ะแล้วอีตรงข้างหลังมันก็จะย้อยๆ เนี่ยมันก็จะย้อยๆมาอย่างเงี้ยเนี่ยมาเย็บ ก็จะเป็นเงี้ยนี่เขาเรียกว่าหลังอ่ะมันมากกว่าข้างหน้าไง มันจะเป็นแบบว่ายังไงอ่ะ มันมันมันจะยาวกว่าข้างหน้า เนี่ยส่วนสำหรับแขนนี่อ่ะเดี๋ยวดูให้ดูแขนเนาะ จะเข้าใจกันไหมเนี่ย <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้ตัดแบบไม่ได้ต้องไม่ได้ถ่ายทำตอนนั้นไม่ได้คิดจะถ่ายคลิปอะไรด้วยไงพอเพิ่งมาทำคลิปกันรู้จักกันมาปีนึงนะพวกเราเนี่ยเพราะว่าอ้อยลงคลิปวันที่สิบเก้ามกราปีหกสี่อ่ะเออเพิ่งครบปีไปเมื่อวันที่สิบเก้ามกราปีหกห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครบหนึ่งปีแล้วนะก็เลยว่าเออเอางานเก่าๆที่อ้อยเคยตัดไปอ่ะเอามาให้ดูกันเนี่ยสำหรับแขนก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยเราก็ใช้ลูกไม้นะ ใช้ลูกไม้วางเลยลงมาเลย เนี่ยวางเลยเอาเชิงมันของมันเลยอ่ะ เนี่ยเอาเชิงวางอย่างเงี้ยเลยเนี่ยวางมาอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นนะไอ้ชิ้นเนี้ยเราก็มามามาแยกมาแยกเป็นอย่างเงี้ย นี่ค่ะเนี่ยเวลามันแยกแขนมาเห็นปะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย แยกแขนอย่างเงี้ยค่ะเวลามันต่อมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเห็นปะ เนี่ย เดี๋ยวมองเห็นเลย นี่แขนที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเวลาเราเย็บต่อนะ เนี่ยเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะได้ระบายย้วยอย่างเงี้ยนะคะ นี่หลังจากนั้นอะ เนี่ยบินบินเก้ายังอยู่เลยที่อ้อยวาดนะเห็นไหม เนี่ยวาดคร่าวๆว่าเออทรงมันประมาณนี้นะ แล้วก็เนี่ยแขนเนี่ยอย่างที่บอกอะว่าที่เราแยกย้วยเนี่ยเนี่ยเชิงเราใช้ชั้นแรกใช่ปะเราใช้ตรงตัวแขนใช่ปะแต่ไอ้ตรงเนี้ยอ้อยไม่ได้ใช้เชิงมานะเพราะอย่างที่บอกว่าอะไรที่มันเป็นแบบตรงๆอย่างเงี้ยเราอะไรที่มันโค้งๆเราจะวางเชิงมันไม่ได้ เนี่ยเห็นปะลูกไม้อย่างเงี้ยเนี่ยมันวางอย่างเงี้ยมันไปไม่ได้ไง มันไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอ้อยถึงเสาะลูกไม้ที่เป็นเชิงอะ เป็นเชิงอะเป็นเชิงที่อยู่อีกแถบหนึ่งอะเนี่ยเนี่ยที่มันอยู่ชั้นบนของตรงเนี้ยเห็นปะของตัวเสื้อเนี่ย ที่มันเหลือจากเนี่ยเราก็มาเซาะติดเนี่ยค่ะ เนี่ยมันก็คือการเซาะเห็นนะเซาะมาติดที่หลังนะไอ้พวกอะไรที่มันเป็นโค้งๆอย่างเงี้ยมันจะวางลายลูกไม้ไปไม่ได้ค่ะมันไม่เหมือนชายชายเสื้อที่อ้อยให้ดูนะเพราะว่าชายเสื้อเนี่ยมันมีรอยต่อไงมันเลยทำให้เรามีช่วงพักเบรกอะช่วงพักที่เป็นแบบเออว่าเราจะเลือกลายได้แต่ไอเนี่ยมันมันมันพืชทีเดียวเลยไง เราไม่ได้ว่าตัดต่ออย่างเงี้ยไงเพราะฉะนั้นมันวางไม่ได้นะอย่างเงี้ยเห็นปะอ่ะสมมุติว่าข้างหน้าเห็นนะเนี่ย มันวางไม่ได้เห็นนะเนี่ยมันมันมันโค้งไม่ไปอ่ะ เนี่ยมันโค้งไม่ไป เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอ่ะพวกพวกอะไรที่อย่างเงี้ยเราอยากจะเล่นมันอ่ะเราก็เซาะมันมาติดมันก็จะได้เป็นอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เป็นสองชั้นนะอ่า ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเออเขาเอามาแก้ก็เลยว่าเออเอาให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าสำหรับใครที่ มีปัญหาทางด้านลูกไม้อ่ะเพราะอ้อยลงลูกไม้ไปแค่ไม่กี่ตัวเองนะเพราะส่วนมากก็ จะแต่ก็ตัดบ่อยค่ะตัดบ่อยนะลูกไม้อะแต่ว่าตัวเนี้ยแหละ มีตัวนี้แหละที่ใส่ซับในเออ นอกนั้นก็ปกติอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย สวยตัวเนี้ยค่ะเพราะว่าคนอ้วนเขาก็ใส่เหมาะดีอ่ะเป็นแบบเนี้ยค่ะ ก็เป็นคออย่างนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจที่จะสั่งซื้อ pattern กับอ้อยก็ใส่ก็ตามเบอร์โทรที่อ้อยขึ้นเป็นนี่เลยนะคะคือเบอร์โทรเนี้ยเราจะ add เป็นไลน์ก็ได้นะคือใช้เป็นเบอร์โทรไปค่ะเพราะว่าอ้อยก็มี ไอ ดี นะแต่ว่ามันมันจะบอกยุ่งยากกว่าไงใช้เบอร์โทรดีกว่าแล้วเวลาเราเมมชื่อที่เป็นไลน์เราก็ใส่เป็นตรงช่องเบอร์โทรอ่ะมันจะง่าย หรือไม่เราก็บันทึกไว้ในโทรศัพท์เนี่ยมันถ้าใครมีไลน์มันจะเด้งขึ้นเองอยู่แล้วค่ะก็ทักถามได้นะคะแต่สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องตัดเย็บอ่ะไม่ต้องซื้อ pattern ก็ทักมาถามได้นะคะถ้าอ้อยว่างอ้อยก็จะตอบให้ทุกคนเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะการ ดูงานของอ้อยนี่มันเข้าใจไหมถ้ายังไงดูแล้วไม่เข้าใจหรือยังไงก็ทักถามใต้คลิปได้นะคะหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ค่ะที่อ้อยบอกไปว่าเออว่าตรงเนี้ยอธิบายไม่เข้าใจนะก็ทักถามได้นะคะแต่อยากให้ทุกคนไปเม้นที่ใต้ช่องมากกว่าใต้คลิปที่คลิปนั้นๆนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าปัญหาน่ะที่ทุกคนเจออาจจะเป็นปัญหาของคนที่ดูเหมือนเหมือนเราก็ได้อ้อยจะได้ตอบที่เดียวนะคะเพราะการตอบส่วนตัวเนี่ยมันเหมือนกับตอบทีละคนไงมันมันมันประโยชน์ที่มันจะได้ร่วมกันมันน้อยค่ะ ก็หวังว่า ก็หวังว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือนะคะก็ทักถามมาได้นะคะก็คลิปนี้ไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า